สวัสดีค่ะ วันนี้แคทจะพามาดูเทคนิคการแช่ขุยมะพร้าวนะคะ ทันทีที่เราซื้อมานะจ๊ะ ก่อนจะนำไปใช้งานเราต้องนำไปแช่ล้างสารแทนนินออกก่อนนะ เดี๋ยวไปดูวิธีแช่ขุยมะพร้าวแบบง่ายๆสไตล์แคทกันนะคะ นี่ค่ะ ถังแช่ขุยมะพร้าวของแคทนะ อันนี้ใส่ไว้ในถังกลางแจ้งนะคะ วันนี้ฝนตกมาตั้งแต่ตี 2นะจ๊ะ ช่วงบ่ายก็ตกอีกรอบหนึ่ง ขุยมะพร้าวถังนี้แคทแช่ไว้สักพักใหญ่แล้วนะคะ ก็จะโดนน้ำฝน โดนน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่แคทลดลาดลงไป ด้านล่างถังใบนี้แคทเจาะรูไว้เพื่อให้เขาระบายน้ำที่มันตกลงมาใส่ในถังนี้ หรือเวลาเราจะแช่นะคะ เขาก็จะระบายเอาน้ำที่แช่ขุยมะพร้าวออกไปค่ะ แล้วเมื่อเราจะนำไปใช้งานนะคะ ก็ให้มันหมาดนิดนึงนะ เนี่ย เราก็ต้องมาร่อนเอาในส่วนที่เป็นขุยมะพร้าวนี้นะคะ อันนี้มันผ่านการแช่หมักมาสักพักใหญ่แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็โดนฝนทั้งวันเลยค่ะ เป็นวิธีการหมักแช่ขุยมะพร้าวแบบที่เราไม่ต้องมานั่งล้างนั่งแช่นะคะ เขาสามารถระบายน้ำออกใต้ถังได้เลย ก้นถังนี้นะคะ แคทเจาะรูไว้ เพียงแค่เราเจาะรูไว้ที่ก้นถังนะคะ เขาก็สามารถระบายน้ำออกได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ถังหมักขุยมะพร้าว เทคนิคง่ายๆที่แคทนำมาฝากในวันนี้นะจ๊ะ